ค่ะ อันนี้คือหมูสามชั้นของเรานะคะ ในกรณีหมูสามชั้นนะคะ แฟนทางบ้านนะคะ จะหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ ก็ได้นะคะ หรือว่าแฟนทางบ้านจะหั่นแบบว่าเนี่ยค่ะ เป็นเหมือนเต๋าอะค่ะ หั่นแบบว่ากรีดตรงกลางแล้วก็อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นเต๋านะคะ ในวันนี้นะคะ ป้าเพรชชี่จะหั่นแบบนี้นะคะ เป็นยาวๆแบบนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ของสามชั้นตุ๋นเห็ดหอมใส่กระเทียมจีนแบบนุ่มๆเปื่อยๆหอมๆนะคะ ด้วยวิธีทำของเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาดูส่วนผสมก่อนนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะหมูสามชั้นนะคะ หั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ จะแบบลูกเต๋าหรือว่าแบบยาวแบบป้าเพรชชี่ก็ได้ หรือว่าจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เห็ดหอมแห้งนะคะ ก็จะหอมกว่านะคะ เอามาแช่น้ำนะคะ ให้เขานิ่มนะคะ จะตกแต่งแบบไหนก็ได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะ เครื่องต้มพะโล้นะคะ <coughs> หาซื้อตามร้านทั่วไปได้เลยนะคะ แล้วก็ผงพะโล้นะคะ ที่ป้าซื้อมาเนี่ย ทั้งเครื่องต้มแล้วก็ผงพะโล้เขาอยู่ในถุงเดียวกันเลยนะคะ เป็นเซตเลยนะคะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำตาล ถ้าได้น้ำตาลปี๊บจะดีมากเลย หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวจะดีมากเลยนะคะ รากผักชีบุบนะคะ กระเทียมจีนบุบนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือ ใครจะใส่ซุปหมูก้อน เครื่องปรุงรสแบบนัวแบบอะไรนี้จัดไปเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำกันก่อนเลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมน้ำสะอาดด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะ ก็มาตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ แล้วก็ให้แฟนทางบ้านใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยนี่ค่ะ เครื่องต้มพะโล้ของเรานะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ตามด้วยผงพะโล้นะคะ ตามด้วยรากผักชีค่ะ กระเทียมจีน เห็ดหอม ผัดให้เขาหอมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ คือเครื่องพวกนี้เดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ ก็ผัดมานะคะ กะให้ผงพะโล้ของเราหอมขึ้นมานะคะ ให้เราตามด้วยนี่ค่ะ เนื้อหมูของเราเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่ผ้าก่อนนะคะ เพราะว่าหมูน่าจะร้อน นี่ค่ะ ให้เข้ากับส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะ ผัดจนให้หมูเซ็ตตัวค่ะ ผัดให้พอน้ำมันหมูเขาออกมานะคะ แล้วก็ให้เขาเซ็ตตัว โอเคนะคะ หมูป้าเพรชชี่เซ็ตตัวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะได้หอมๆนะคะ ทำไมป้าเพรชชี่ต้องทำแบบนี้คะ เขาจะได้หอมๆนั่นเองนะคะ นี่ก็ตามด้วยน้ำสะอาดเลยนะคะ ใส่ให้ท่วมหมูเราเลยนะคะ ให้ท่วมไปเลย ค่ะ พอใส่น้ำสะอาดแล้วนะคะ พอท่วมหมูแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ตามด้วยนี่นะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ ช่วงนี้นะคะ ที่เรามีส่วนผสมอะไรให้ใส่ไปหมดเลยนะคะ เราจะได้เคี่ยวไปพร้อมกันนะคะ จะได้ให้แบบว่าเข้าน้ำเข้าเนื้อหมูนะคะ ส่วนใครจะใส่ซุปหมูก้อนก็ใส่ช่วงนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวไว้ให้นี้ละลายก่อน ก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ป้าเพรชชี่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กะกะไปก่อนนะคะ กะกะไปก่อนเพื่อให้เขาได้ซึมเข้า เนื้อหมูนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เราปรุงที่หลังได้นะคะ แต่ตอนนี้เราต้องการให้เขาแบบ ซึมซับแล้วก็เคี่ยวไปกับหมูนะคะ ใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ ป้าเพรชชี่เป็นคนไม่ค่อยชอบหวานมากนะคะ เติมที่หลังได้นะคะ ขาดเหลืออะไร ซุปหมูก้อนนี่ใครจะใส่ก็ใส่ไปเลยนะคะ เขาจะได้เคี่ยว ทีนี้เราก็เคี่ยวไปเลยนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ ตอนนี้ต้องเพิ่มไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้วยไฟกลางเลย ส่วนใครอยากให้สีหมูเข้มกว่านี้ก็เติมซีอิ๊วดำหวานแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เราก็มารอนะคะ รอจนกว่าหมูเราจะได้ที่จนกว่าน้ำเขาจะงวดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากน้ำเขางวดแล้วนะคะ ขอเปิดดูหน่อยนะคะ โอ้โหดูนะคะ นี่ค่ะ สไตล์ของป้าเพรชชี่นะคะ ป้าเพรชชี่จะรู้ได้ยังไงว่ารสชาติได้ไม่ได้นะ ป้าจะรอให้หมูเดือดแบบนี้ก่อนนะคะ คือยังไม่ต้องให้เคี่ยวมากนะคะ เพราะว่าป้าจะชิมรส คือขาดเหลืออะไรป้าจะปรุงเพิ่มช่วงนี้เลยนะคะ แล้วแบบคือจะไม่ปล่อยให้น้ำงวดมากอะค่ะ อืม อุ๊ย อร่อย อร่อยค่ะ อุ๊ย ต้องปรุงอะไรเพิ่มไหม ถ้าเกิดชอบหวานก็จะต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ แต่ในกรณีป้าเพรชชี่ ป้าเพรชชี่ ไม่ค่อยชอบหวานมาก ก็ว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวอีกก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้าน้ำเคี่ยวลงลดลงมันก็จะเค็มนะคะ สักนิดละกัน ไหนๆก็เปิดละ ส่วนน้ำตาลนี่ ก็นิดเดียววิดีนะคะ ไม่ค่อยใส่เยอะ คือแต่แฟนทางบ้านนะคะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงปรุงรสตามใจฉันเลยนะคะ เอาตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้านชอบแบบไหนจัดไปเลยนะคะ ปาซี่ก็ทีนี้เราก็จะเคี่ยวจนหมูนิ่มของเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ จนกว่าน้ำจะงวดเลยนะคะ ก็จะได้ที่ละ คือรสอะรสชาติอะได้แล้ว โอแล้วนะคะ โอแล้ว นี่ก็จะเคี่ยวอย่างเดียวละ ปรุงได้รสละ แฟนทางบ้านก็เอาแบบนี้ไปใช้นะคะ ก็คือให้น้ำเดือดก่อนเหมือนกับกากหมูสุก แต่เขายังไม่ได้นิ่มเท่าที่เราต้องการนะ ก็ต้องเคี่ยวต่อไป แต่เราก็ต้องปรุงรสให้ได้ที่ แบบหมูมันจะได้แบบซึมซับเข้าเนื้อหมูได้นะคะ ก็อีกเหมือนเดิมนะคะ ใครอยากให้เนื้อหมูสีเข้มขึ้นก็เติมซีอิ๊วดำเพิ่มนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะมาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มของเรานะคะ น้ำจิ้มหมูตุ๋นของเราวันนี้ ก็จะทำคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ไม่มีอะไรนะ น้ำไอ้กระเทียมดองแค่นั้นเองนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ พริกสดนะคะ ตามชอบเลยนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ มะนาว น้ำต้มสุก น้ำปลา น้ำตาล ตามชอบเลยนะคะ ส่วนใครจะใส่ผงนัว ผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ วันนี้ป้าเพชชี่ก็คือจะปั่นเอานะคะ เพราะว่าต้องการความละเอียดนะคะ ก็จะใช้เครื่องปั่นเลย ตอนนี้ก็ โอ้เห็นไหมคะ น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปาซี่ก็พอแล้วนะคะ แค่นี้พอแล้วก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ น้ำจิ้มก็เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ ขอปิดแก๊สก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาจ้ะ ตักเสิร์ฟกัน ตอนนี้นะคะ ก็น้องดาก็มายกไปแล้วนะคะ เวอร์วังค่ะ น้ำจิ้มก็ยกไปแล้ว ทางนั้นหิวค่ะ วันนี้ป้าเพชชี่ทำอาหารสายนะคะ พอดีแม่มีขนมจีนอยู่ ไม่กี่จับนะคะ ทั้งน้าจ่อยทั้งน้องยาหิวจัดค่ะ กินรอ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปถามความรู้สึกนะคะของ <laughs> คนชิมอาหารของเรานะคะเออไอที่เห็นราวตากผ้าที่ตากอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แล้วแบบลุงคริสเนาะเขาเป็นคนดูแลเสื้อผ้านะคะป้าเพรชชี่มีหน้าที่เก็บแล้วก็พับนะคะ คือลุงคริสมีหน้าที่เอาเข้าเครื่องปั่นพูดง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเอาน้ำจิ้มมาให้เขาด้วย แม่เขาก็นี่ค่ะ อ่าโขลกอ่าตำถั่วนะคะ ตรงนี้นะคะ คนแก่เนาะ คือกินของดีก็จะไม่ค่อยจะชอบนะคะ บอกว่ามันไปเลี่ยนไปนะคะ ก็มีแฟนทางบ้านถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ค่อยทำครัวไทย เท่าไหร่ คือป้าเพรชชี่เคยลองแล้วค่ะ แล้วแม่ก็ชอบพูดสวนค่ะ แล้วก็คือตรงโซนเนี้ยคนจะเยอะ นะคะ คนจะเยอะแล้วทีนี้บางทีอ่ะแฟนทางบ้านบางท่านที่ต้องการแบบว่าทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็กลัวว่าจะไม่ไม่ได้ยินชัดเจนนะคะ ก็คือป้าเพรชชี่สงวนสิทธิ์ในเรื่องเสียงมากเลยนะคะ เราจะไม่ให้ใครมาพูดกลบป้าเลยนะคะ เราไม่ยอมนะคะ นี่ค่ะก็เอาอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอาณาจอย เอามาให้เพิ่มนะคะ กลัวไม่พอค่ะ ที่เหลือป้าเพรชชี่ก็เอาไว้อ่ากินกับลุงคริสนะคะ อาหารก็จะมีนี่นะคะ ที่แม่ก็ทำนะมีส้มผักเสี้ยนนะคะ แล้วก็หมูตุ๋นที่เราตุ๋นไปนะคะ หมูตุ๋นเห็ดหอมใส่กระเทียมจีนนะคะ แล้วก็ตำถั่วของแม่ แล้วก็อ่อมเนื้อ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะอาหาร อร่อยไหม
อร่อยมาก
จืดไหม
ไม่จืดพอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหม แบบว่าไม่ไม่หวานเพราะแม่พี่ก็กินไม่หวานไง
ตอบผสมกันเลย
ไม่หวานนั่นแหละอร่อย
อืมพี่ก็เลยไม่ใส่น้ำตาลเพิ่ม น้ำตาลถ้วยนิดเดียวพี่ใส่ไม่หมดเลยนะ น้องดา ก็ตอนนี้
ต้องบ่กิน
อืม แม่บอกว่าถ้าหวานไม่กินเลยนะคะ ก็คือพวกครอบครัวป้าไม่ค่อยกินหวานกันนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขากินอาหารกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรอกินพร้อมลุงคริสกันเนาะ
สวัสดีครับ ทุกคนแฟนทางบ้าน
สวัสดีค่ะ แฟนทางบ้าน
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมจะกินแล้วนะคะ หลังจากที่ดูแลทางเซตนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมจะ แซ่บจะนัวแล้วนะคะ อันนี้อ่าตำถั่วของแม่ที่เหลืออยู่ค่ะ ก็เลยเอามา นั่นด้วย อ่าลุงคริสยังจะไปเปลี่ยนมุมอีกแล้วยังไม่โอใช่ไหม
Uh, <laughs> change a little bit. Yeah, I not see your arm.
เหรอ คิดบอกไม่ เห็นอ่ะ
Now, okay.
ไม่เห็นหน้าป้าเพรชชี่นะคะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอย้าย
Mm.
โอเคค่ะ ก็มีผัก ก็คือนี่ค่ะ มีน้ำจิ้มนะคะ ก็ทำไปดู อ่า ให้ดูแล้วเนาะ ก็จะมีแตงกวานะคะ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักสลัดนะคะ ผักของเรา อุ้ยหิวข้าว โอเค เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ โซดาก็อยู่ใกล้ๆข้างๆลุงนี่แหละค่ะ
Enjoy.
โอ้ enjoy
Mm.
ผักสลัดนี้ซื้อมาจากอ่าเซเว่นค่ะ เป็นผักสลัดซีซ่า ก็มาเขาก็จะมีผักใบเขียวแล้วก็มีน้ำอ่า น้ำสลัดให้เรา แล้วก็มีขนมปังทอด แล้วก็มีเนื้อไก่อยู่สองสามชิ้นนะคะ แต่คุ้มลุงคิดว่าคุ้มมาก ป้าก็เลยมาหั่น แตงกวาแล้วก็เนี่ยค่ะนี่ มะเขือเทศเพิ่มนะคะ
Oh, we need knife or not? Yeah.
ไม่ต้องไหน นุ่มเปื่อยขนาดนั้นอะ นุ่ม and soft ไง you easy cut with the spoon มีแต่คนบอกว่าอร่อยค่ะ
Mm.
กินกันคนละสองสามจานนะคะ ก็ต้องขอบคุณเลย คนทำก็มีกำลังใจ
It is good.
yes
What?
น้ำซอสแบบเขาบอกว่าไม่หวาน ป้าเพรชชี่ คือคนมาอยู่กับป้าเนี่ยจะกินหวานก็จะกลายเป็นไม่กินหวานเหมือนน้องทับทิมอะค่ะ เมื่อก่อนกินหวานมาก พอมากินอาหารป้า บ่อยๆเข้า กินไม่หวานเฉยเลย พอเดี๋ยวนี้เจออาหารหวานก็ไม่นั่นละ เพราะว่ามันอยู่ที่ เขาเรียกเลยนะ แม่ครัวเนาะ แม่ครัวทำรสไหนนะคะ คนที่อยู่ในในบ้านเขาก็จะกลายเป็น adapt อะลิ้น adapt ไปแบบนั้น แต่ถ้าแม่ครัวกินหวาน คนในครอบครัวก็จะกินหวานไปด้วย เพราะอะไร เพราะ เพราะเขาเป็น เขาเรียกเลยนะ เป็นท้องเป็นไส้ของครอบครัว เป็นไง โอไหม นี่น้ำจิ้มอะ โอใช่ไหมยุคนี้
น้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด you ก็ can put little bit เปรี้ยว
อืม
little bit เนี่ย นี่ เอาอย่างเงี้ย little bit เนี่ย
อืม
อือหือ แค่บินผ่านไม่เป็นไรหรอก only fly little bit อันนี้เห็ดหอม เห็ดหอมทั้งนั้นกินหมดเลย เหลือหมูอยู่ชิ้นเดียว ชิ้นสองชิ้นนะคะ ชิ้นครึ่ง <laughs> อร่อยกัน
Mm. Mm, this is good.
อืม
Mm.
อุ้ยเค็มไปหน่อยเนาะ เหมือนเค็มไหม
For me, perfect.
อืม
Mm.
สำหรับลุงคริสไม่เค็มฮะสำหรับป้าเค็ม
Nice. For you, Kem?
อืม อุ้ยทำไมเห็ดเค็มอ่ะ เดี๋ยวกินหมูก่อน
ปกติ I not from uh, the food from seven eleven, you know that, but this salad they make really, really good.
Very good ใช่ ไหม
I have to say, yeah.
ที่บอกปกติไม่ค่อยชมอาหารแบบว่า จากเซเว่นนะคะ แต่ว่าสลัดอันนี้ลุงคิด อ้าวทิชชู่ฉันบินไปไหน เอากินให้มีหน่อย แต่นี่ลุงคิดแบบว่าขอชม ก็ถูกใจค่ะ ซื้อมาวันนั้นน่ะ มันดึกแล้วไม่รู้จะกินอะไร ร้านส่วนใหญ่ก็แถวบ้านป้าเพรชชี่มืดๆหน่อยก็ไม่ค่อยมีร้าน ก็เลยซื้อให้ลุงว่าถูกใจเลย
Mm.
กล่องห้าสิบห้าบาทเองค่ะ
Mm. And they have chicken inside.
อืม
But why green?
ก็ผัดผักไง maybe อ่ะ เคยหานะรสแมรี่
Maybe three months old.
เฮ้ยหมูไม่เค็ม แต่เห็ดเมื่อกี้ไม่เค็มมะเนี่ย
No.
รสเกลือความใส่ป่ะ แต่อย่างอื่นโอเค หมูโอเค ปกติ เห็ดมันดูดความเค็มหรือเปล่า มาค่ะมากินไปด้วยกัน พวกนี้ต้องกินกับ นี่ค่ะ
Parsley.
อืม
No?
ผักชีไทย
Mm.
อืม
Yeah.
อืม มันเค็มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเค็ม ขนาดใส่ไอ้ น้ำต้มไปแล้วนะ คือน้ำปลานะคะ จะเค็ม เค็มมาก ต้องปรุงเปรี้ยวหวาน อันนี้ไม่เค็ม แต่อันเนี้ยเค็ม ป้าไปใส่น้ำปลาเพิ่ม กุ้นเนาะ
Mm.
ลองทำดูนะคะ กินกับเส้นใหญ่เส้นหมี่ได้
Mm.
ได้หมดเลย ข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มกุ้ยก็ได้ ข้าวต้มไม่กุ้ยก็ได้ค่ะ <laughs> เอาที่ เอาที่ชอบเลย ได้หมด อืม ป้าเพชชี่จะบอกนะคะ ถ้าใครอยากให้น้ำข้นๆนะคะ บางคนเขาจะชอบ แบบน้ำข้น ก็แป้งมันนะคะ หรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ผสมน้ำ ก่อนที่เราจะ ปิดไฟนะคะ สัก สี่ห้า นาที ก็เทลงไปค่ะ น้ำมันจะเหนียวจะข้น คือแบบนี้มันจะไม่ค่อยข้นใช่ไหม แต่ป้าว่ามันก็พอมันเคี่ยวแล้วมันก็นั่นอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันเหนียวเกินไปมันก็เหมือนเพิ่มแป้งนะคะ มันจะเหนียวมาก ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านชอบแบบว่า ให้น้ำเหนียวเหนียวข้นๆนะคะ เหมือนน้ำราดหน้าน่ะ ก็ผสมแป้งลงไป ก่อนจะปิดเตาแก๊สสัก สามสี่ นาทีอะ หรือ สี่ห้า นาทีแล้วแต่ ลองชิมอะ ตำถั่วของแม่ก่อน อืม ตำถั่วไม่อร่อย
Mm.
รากมันก็ไว้ทำกับข้าวนะคะ น้ำจิ้มป้าเพรชชี่เค็มไปหน่อย เดี๋ยวจะเก็บไว้ปรุงไว้ทำกินกับเมนูอื่น ไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย เค็ม little bit
I don't mind. I like it.
อืม
Mm.
ไม่ชอบ
Mm. So that's jealous.
อือฮึ พี่บอกโซดาอิจฉา
Hmm? How is it jealous in Thai?
อิจฉา
It's
อือฮึ อันให้ Heartgard Frontline อย่าง this month อืม
Give already? Yeah.
ทุกเดือนนะคะอ่าโซดาจะต้องกิน Heartgard ก็คือเหมือนกับว่าพยาธิอ่าในตับหรือว่าหัวใจอย่างเงี้ย แล้วก็ Frontline สำหรับไม่ให้มีอ่าเขาเรียกอะไรนะ เห็บหมัดนะคะ ทุกเดือน กินทุกเดือนตอนแรกอ่ะ มันจะมีแบบแรงคิดไม่อยากให้หมาเขากินแบบแรง
I think heartworm is even more important.
อืม
Heartworm.
เหรอ
Dangerous. Yeah.
ไม่ลองทำโซดาไม่ได้ eat heartworm have to go clinic หรือเปล่า
Heartguard protects you from heartworm.
อืม
Mm. Heartguard.
พยาธิพยาธิอ่ะในหัวใจลงหัวใจอะค่ะ จะทำให้หมาตาย Heartgard เนี่ยเขาจะช่วยได้
Heartguard.
แต่ต้องให้ทุกเดือน ไม่ใช่มีแบบสามเดือน แบบฉีดยา แต่ลุงคิดแบบทุกเดือนไม่แรง มันไม่แรงเกิน ไม่หมดหรอก ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วก็มัดไว้ ไม่ให้มันกระจาย เห็นไหมรากขาวอ่ะ จะได้เอาไว้ทำอย่างอื่น เหมือนฝนจะตกเนาะ
Yeah, I think so later, rain.
อื ม
I hope.
อือฮึ มีเพื่อนแม่มาค่ะ ญาติเรานี่แหละ บ้านหลังนี้มีแต่คนไปมาหาสู่จริงๆนะคะ ทุกวัน เขาบอกมันร่มมันเย็น มาแล้วอากาศก็ถ่ายเท วันนั้นนะคะที่ตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาเขาบอกโห บ้านนี้เย็นดีเนาะ ไม่ร้อนไม่อบไม่อ้าว เนาะ police อะ ที่ปอ immigration ที่บอกว่า this very good area
Is it that?
อืม
Mm.
เขาบอกบ้านหลังนี้แปลกเนาะ เย็น
Mm.
ลมก็พัดผ่านดี
Can I take one more?
Please have in the pan
Oh, okay.
ในหม้อเหลืออีก
Think you need to save for somebody.
อืม
Okay.
Pan have ในหม้อเหลือ
The little girl?
อือฮึลุงคริสบอกว่าลุงคริสคิดว่าจะเหลือไว้ให้ทับทิม
Half?
no pan have in the zone นั้น have one ชิ้น have enough for her
Okay.
ในหม้อก็ตั้งหลายชิ้น You eat what you want บอกให้ลุงกินไปเลย อืม เมื่อกี้จะพูดพอดีลุงคิดมาถามขัดก็เลย ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนาะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็น เป็นเหมือนแบบจุด จุดมังกร อีตอนเราสร้างเราไม่รู้หรอก แม่ป้าก็เป็นคิดเนาะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอสร้างไปสร้างมา ทีเนี้ย ก็วิดีโอ YouTube ก็โชว์ขึ้นมา เหมือนกับ อ่า ฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหลังบ้านมีน้ำ แม่น้ำ หรือว่า สระน้ำ อยู่ด้านขวามือ เวลาเราหันหน้าออกถนนใหญ่นะ ไม่ใช่หันเข้า เราอยู่ในบ้านแล้วเรามองออกไปอะ ไม่ใช่จากข้างนอกมองเข้ามา เราอยู่ในบ้านแล้วเรามามองไปถนนหน้าถนน ถ้าหลังบ้านมีสระ อยู่ด้านขวามือ เขาถือว่าเป็นจุดของมังกร ทีเนี้ยตอนเราสร้างบ้านไอ้ข้างหลังนั้นเป็นหนองแวงซิตี้ เราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ทีนี้พอมายืนดู เอ้า มันอยู่ด้านขวามือ เราเดินกับลุงคริส เอ้า ไอ้ไอ้หนองแวงมันอยู่ขวามือของบ้านเรานี่หว่า โอ้โห เหมือนที่ฮวงจุ้ยเขาบอกว่าเป็นจุดมังกร มันก็เลยกลายเป็นร่มเย็นนะคะ มันเย็นค่ะบ้านหลังนี้ ใครมาก็ช่างค่ะ หน่วยราชการมาก็ยังบอก โอ้โห แบบบ้านหลังนี้แบบเย็นเนาะ แล้วลมพัดผ่านแบบดีมาก คือป้าเพรชชี่ออกแบบนะ แล้วก็กับบริษัทธนเศรษฐ์นะคะ เพื่อให้ลมพัดผ่านทั้งข้างบนข้างล่าง ให้มันหมุนเวียนนะคะ ให้หยินหยางมันหมุนเวียนได้ เนาะ ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยเนาะ มัน มัน มันหมุนเวียนดี มันไม่อับ บ้านมันก็เลยไม่อับ ไม่ทึบ ทำไมเราเน้นหน้าต่างเยอะ เห็นไหม บันไดก็เปิดโล่ง เพื่อให้หยินหยางมัน มัน balance เนาะ เฮาส์อัดอะ ไม่
Yin yang.
ไม่อึดอัดเนาะเฮาส์อัดจะไม่
Mm.
smell แบบ แบบ same old house เหมือนบ้านแบบว่าอยู่นานมาก
Mm.
บ้านเราจะ fresh fresh all the time
You can see the chi move around.
อื ม นั่นส
Mm.
หยินหยาง easy move
Yeah. Mm.
คือลม
Mm.
อันนี้ลักษณะฮวงจุ้ยนะคะ
Feng Shui.
อืม
Chinese say Feng Shui.
อืมฮวงสวย
Uh.
<laughs> good คือตอนสร้างแล้วไม่คิดอะไรทำกับบ้านเสร็จ อ้าวเหรอ อุ้ยมันอยู่ได้ไง และไอ้หนองเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของหมู่บ้าน ซึ่งมันเป็นอยู่แล้ว ซึ่งมันมีอยู่แล้ว แล้วเขามาขุดใหม่ มันไม่ใช่เราเจาะจงไปทำ เพื่อบังคับให้มันถูกฮวงจุ้ย
I will take one more drink.
Yes no เพื่อเป็นจุดแบบ
You want something?
no no enough คิดไปเอาเครื่องดื่มเพิ่ม ใครมาไม่เคย ไม่เคยว่ามาครั้งเดียวแล้วไม่อยากมาอีก มีแต่อยากจะมาอีก อยากจะมาอีก แล้วเหมือนเขาได้รับพระพรกลับไป บ้านหลังนี้ดี เขาสมชื่อเขาค่ะ บ้านแห่งพระพร ใครมาก็ได้รับพระพร มาแล้วเขาไม่เศร้าไม่หมองนะคะ อืม
Oh yes.
Take all จะกินเนี่ยไม่เอา บางคนเขาจะเลาะออกนะคะ ก่อนจะตุ๋น แต่เลาะออกแล้วมันจะยุ่ยเกิน มันจะ มันจะไม่เป็นชิ้น ถ้าเราไม่ตุ๋นนานอะได้ แต่ถ้าตุ๋นนานๆนะคะ มันจะ มันจะ คือเหมือนหนังมันเนี่ย มันจะยึด มันจะยึดชิ้นไว้ให้สวยงาม แต่ถ้าเราไปเลาะออก คือบางคนเขากินอย่างที่เขากิน อ่า ทางนู้นเขากิน อย่างป้าเพรชชี่ก็ไม่ค่อยกิน ก็เลย เออ ใส่ทั้ง ทั้งหนังเลยละกัน พูดไหม
Mm-hmm. อร่อย
อร่อย I give you all.
Thank you.
Enjoy with it.
Mm-hmm.
If not enough, tell me. I can go take more.
No, no, I think I'm full soon.
Full soon, but not yet.
Not yet. Mm.
อืม One more ชิ้น
Mm, cannot. อิ่ม
อืม good <laughs> สตาไปนั่งลิ้นห้อยอะไรอยู่ข้างหลังกล้องอะลูก มานี่ไหม come here มานี่หน่อย นางเรียกน่ารักนะคะนางมานี่ตรงนี้เห็นไหม เดินผ่านนิดเดียว อือฮึโอเค ลุงคริสปิดคลิปเลย
วันนี้นะครับ ลุงเพชรซี่
ลุงเพชรซี่ <laughs> ตายละ ฉันเหมือนผู้ชาย
โอเค start again.
ไอโอเค วันนี้นะคะ
วันนี้นะครับ ป้าเพชรซี่ลุงคริส
<laughs> ลุงเพชรซี่
อ่ากินหมูสามชั้น
ตุ๋นเห็ดหอม
ตุ๋นเห็ดหอม
ใส่กาเหล็ก
Oh,
จีน
complicated. ใส่
กระเทียมจีน
กระเทียมจีน
อือฮึ
โอเค มีสลัดซีซ่าสลัด มีน้ำจิ้ม
ซีฟู้ดอือฮึเค็มเค็ม
เค็มนิดหน่อย but โอเค I like it. อ่าแล้วก็มีผักๆเอ่อ
โอ อันนี้โอ
yeah อร่อยมากๆ
อือฮึต้องเอาไปปรุงเพิ่ม เดี๋ยวคลิปนี้ เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ
Thank you for watching.